เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะขุดบริเวณตรงนี้กันนะผมขุดตรงนี้กันต่อนะครับมาเดี๋ยวเราล่ำกันเลยครับผมนะครับ แฟบมาเดี๋ยวเราล่ำกันเลยครับผมแฟบโอเคถอยมาแฟบ ถอยมาถอยมาตึกๆเดี๋ยวเราจะขุดบริเวณตรงนี้ครับผมแล้วก็จะเอาดินวางไว้ฝั่งนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราถอยไปเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันเอ้ยขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ก่อนได้ไหมวะ นะผมเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะผมไปถอย แม่ปึ๊บ โอเคผมเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะผมแม่โอเค ชื่อโอ้โหมันจะขึ้นได้ไหมนี่แม่ เราต้องขุดต่อผมนะเราต้องขุดต่อนะผมขุดต่อนะครับ แม่โอ้ยเอามุมมองนี้ดีกว่า <laughs> โอ้ขี้เกียจหมุนตามครับผมนะแม่โอเคไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ ก็ลองดูผมนะลองดูผมว่าไม่น่าจะขึ้นได้หรอกนะครับมันไม่มีแรง โอเคผมค้ำปึ๊บโอเค ดึงถอยผมแม่ มันจะขึ้นได้หรือเปล่าดึงเอ้ยหน่อย <laughs> ยังของเก้าเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ไม่ต้องขึ้นแม่งแล้วทุกคน <laughs> ต้องเอารถไถมาผมต้องเอารถไถมานะครับต้องเอารถไถมา ทำมันถึงจะ ได้นะครับต้องเอารถไถมาปาดครับผม โอ้โหอะไรของพี่แกต้องเอารถไถมาปาดครับผมนะครับเดี๋ยวถอยขึ้นก่อนนะเดี๋ยวรถไถมาปาดทางก่อนนะผม เดี๋ยวรถไถมาปาดทางก่อนแล้วกันนะผมถอยมา แม่ตึกรถไถมาปาดทางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจอดรถแมคโครไว้แถวๆนี้แหละนะครับผม รถไถมาปาดทางครับผมนะครับ เอ้ยเราต้องขุดใหม่ครับผมเราต้องขุดใหม่ทั้งหมดนะครับโอ้โหซึ่งแบบว่า มันน่าจะยากมากพอสมควรนะครับผม <laughs> มาลองรถไถเดี๋ยวไปเปลี่ยนเวลาก่อนแล้วกันนะโอ้โหตอนเปิดคลิปทำไมไม่ไปเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย โอ้ยหนอปั๊บโอเค ปั๊บปั๊บโอเคมา ทีนี้ก็ล่ำเลยผมนะครับเดี๋ยวเก็บมุมเก็บบาร์มันดีๆก่อนนะครับ โอเคมาทีนี้ก็ <coughs> เอารถไถมาผมไป โอ้โหดูเวลามันวิ่งดิ <laughs> โคตรแรงแบบล้อแบบปื๊ดเลยนะครับโอ้โหโคตรชอบนะรถแบบนี้นะรถมันแรงๆแบบนี้นะ จะออกตัวในเวลาเอาแล้วมันจะปีนขึ้นไปทำไมโอ้โหแล้วดูตรงนี้โอ้โหยุบทำไมเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ย จะยุบทำไมก็ไม่รู้ แล้วเราจะขึ้นไปได้ไงทีนี้ แป๊บเอาปึ๊บปึ๊บโอเคเราจะเดินขึ้นไปบริเวณนี้ผมนะ ขอแค่ขึ้นให้ได้ก่อนเธอ โอ้ยครับ แบบ นโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาขึ้นฝั่งอื่นก็ได้ นะครับ หรือว่าเราจะตักขึ้นไปเลยดีวะผมคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้นะครับ โอ้แล้วดูไปขนาดถอยรถไถยังถอยไม่ได้เลยเนี่ย ถอยทำไมน้อง <laughs> ถอยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นที่ชาติต้องการนะผมก็ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้หรอกโอเคตรงนี้เราไม่ได้ไปยืนรถมันเลยนะเนี่ยมันยุบได้ไงครับโอ้แม่งน่าตบชิบหายเลย <laughs> โอ้มันยุบได้ไงวะยุบได้ไงเนี่ยโอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไปเดี๋ยวเราขุดเลยครับผมนะเดี๋ยวใช้ ความสามารถนะผม <laughs> ใช้ความสามารถในการขุดแล้วกันเนาะนะครับอ๋อนี่ไงเดินข้ามไปได้อยู่ตรงนี้ครับผมนะ หาอะไรมาถมก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเอาตากดินถมก่อนแล้วกันเนาะ นี่ในช่วงนี้ไงนะผมเราสามารถเดินข้ามไปได้นะผมโอเค แป๊บนะผมเอามาถมตรงนี้ได้ครับผมนะถมให้แบบว่า อ๋อให้รถเดินได้ผมให้รถเดินได้นะครับปึ๊บโอเค ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแม่โอเคเพราะว่าตรงนี้เราต้องขุดอยู่แล้วไง เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมเพิ่งเห็นนะตรงนี้ว่ามันเดินว่ามัน กว้างนะผมนะแฟบนะผม โอ้โหแล้วเราจะเดินไปได้ไงวะ <laughs> แล้วเราจะเอาดินที่ไหนเนี่ย ปึ๊บดึงมาดึงมาแฟบนะผม แฟบโอเคมันน่าจะเดินได้มั้งเดินได้หรือเปล่าวะ เดินได้หรือเปล่าเดินได้หรือเปล่า โอเคนะ เพราะว่าเราต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นแล้วโยนดินออกก่อนนะผมโยนดินออกก่อนนะ ไม่งั้นเราไม่มีที่วางดินนะผมไม่งั้นเราไม่มีที่วางดินมันจะขุดไม่ได้ครับ เนี่ยผมมันต้องคิดนะมันต้องคิดนะขุดดินนี่ต้องคิดครับผมนะ ขุดสระนี้ต้องคิดนะแป๊บนะผม แป๊บโอเคมันปึ๊บโอเค ปึ้งโอเคดึงมาดึงมา <coughs> นี่ครับผมก็ได้ยังวะเดินข้ามไปได้ยังน่าจะได้แล้วมั้ง ลองดูดิถ้าเดินไม่ได้เดี๋ยวค่อยแก้ไขอีก ดูแต่ว่าเราสวิงมาฝั่งนี้ไม่ได้นะ <laughs> ตูดติดนะเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอเคโอ้โหฉลาดชิบหายแล้วว่ะ เอ้ยชิบหายแล้วว่ะแล้ว เดี๋ยวอย่าลื่นดิอย่าลื่นเดี๋ยวรถไถมาปาดก่อนแล้วกันเนาะ เอารถไถมาปาดก่อนแล้วกันนะไปถอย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  ไปเอารถไถมาปาดโอ้โหกดตัวเดินไม่เดิน กดตัวเดินไม่ถูกนะไม่ใช่กดตัวเดินไม่เดินโอเคเอารถไถไปปาดก่อนแล้วกันนะผมดู ไป โอเคผมโอเคนะผมโอเค โอเคนะครับเอาเดี๋ยวรถไถมาปาดทางก่อนแล้วกันนะผมนี่เพื่อเดินข้ามนะเดินข้ามได้อยู่นะผม เดินข้ามได้อยู่นะครับเย้ยจะรอดไหมวันนี้จะรอดไหม <laughs> โอ้โหจะมาช่วยเขา <laughs> แต่ตัวเองพลิกคว่ำ <laughs> โอ้ยอย่างนี้อย่างของเจ้าเนี่ย โอ้ยแล้วทีนี้ทางเราก็พังเลยนะผม โอ้จบแล้วทางที่เราขุดไว้โอ้โห บ้าเอ้ยไม่ต้องเอามาแล้วเพราะว่ามันวางผ่านไม่ได้ครับผม <laughs> อะไรวะทางที่เราขุดไว้จบแล้วโอ้โหจบชีวิตครับผม โอ้โหทางที่เราขุดไว้นะผมจบแล้วนะครับจบแล้วโอ้โห เราขุดได้หรือเปล่าวะ อุ้ยขุดได้ขุดได้ขุดได้นิดนึงขุดได้นิดนึง โอเคขุดได้นิดนึงครับผมปึ๊บโอเคถอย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  เรายืนอยู่นี้เราก็ขุดได้เลยเนี่ย โอ้โหมันเสียวมันน่าเสียว มันน่าเสียวเย้ยเย้ย เย้ยเย้ยเย้ย <laughs> น่าหวาดเสียวชิบหายเลย โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวถมก่อนถมก่อนถมก่อนโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวหวาดเสียวหวาดเสียว อย่าหาทำนะผมอย่าหาทำนะตรงนี้นะ โอ้หวาดเสียวมากเลยผมเย้ยเมื่อกี้นี่ผมแบบว่า อะไร <laughs> ตั้งหน้าตั้งตารอไว้เลยนะเมื่อกี้นะโอ้โห ยอดเลยผม <laughs> โอ้หวาดเสียวมากครับผมโอเคมาเอามาถมไว้ถมไว้ถมไว้โอเค แม่ถมไว้ผมดึงขึ้นมาผมแม่ โอ้โหนะครับกดไว้ผมนะตักไว้ถมไว้ที่เดิมครับปึ๊บนะ แป๊บนะผมโอ้โห ดินไงกุ๊บครับผมดินไงกุ๊บนะครับ แป๊บโอเคตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่นะครับผม โอเคมาวางมาไกลๆสักหน่อยหนึ่งครับผมวางมาไกลๆสักหน่อยหนึ่ง แป๊บนะครับผมปึ๊บโอเค <coughs> นะครับโอเคผมเรื่อยๆผมเรื่อยๆนะแป๊บนี่นะครับนี่นะนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ <coughs> ทำทางไปผมทำทางไปนะ คลิปนี้ทำอะไรนี่ทำทางไปแล้ว <laughs> ทำทางไปผมนะทำทางไปนะไม่มีอะไรผมนะทำทางไปเฉยๆนะครับ ไปถอยผมแม่โอเคมาน่าจะเดินไปได้แล้วมั้งน่าจะเดินไปได้แล้วแหละนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมเสียวเลยนะ <laughs> เสียววูบเลยนะโอ้โหแบบผมว่าหล่นแน่ๆผมหล่นแน่ๆยังไงก็หล่นนะผมนะยังไงก็หล่นนะ แต่ที่เดี๋ยวตูดมันติด โอเคไปได้อยู่ผมปึ๊บนะ แป๊บโอเคตึ๊ดโอเค อ๋อมาได้มาได้มาได้ <laughs> โอ้ตูดมันติดเดินไป ตูดมันติดนะผม โอเค รอดสักทีครับผมนะ โอ้สักทีเด็กโอ้โหในที่สุดเราก็ข้ามมาได้ครับผมนะ แม่โอเคเดินไปเดินไปไม่นะเดินกลับมา ทีนี้ก็เอาตัวนี้ออกครับผม เอาตัวนี้ไปวางคืนดีกว่าวะไปถมให้ ทำทางมันกว้างกว่าเดิมดีกว่านะครับทุกคนครับทำทางมันกว้างกว่าเดิมนะครับ วันนี้ผม ทำทางให้มันกว้างกว่าเดิมครับผมนะครับ โอเคผมนะครับนี่นั่นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอเคนะผมทำทางมันกว้างกว่าเดิมนะผมทำทางกว้างกว่าเดิมมันจะได้เดินง่ายๆหน่อยดิ นะไม่ใช่ว่าจะมาหวาดเสียวอยู่ <laughs> นะครับ ผมว่าหล่นแน่ๆเมื่อกี้นะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่หล่นนะแต่ว่าก็ไม่หล่นนะ <coughs> แมบเดินมาก่อนแมบ อ๋อสวิงได้ไหมสวิงได้ครับผมนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมขุดดิน ฝั่งนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีที่วางดินนะผมจะไม่มีที่วางดินนะ เออว่ะเราก็ขุดตรงนี้ได้เลยนี่หว่าขุดตรงนี้ได้เลยครับผมเพราะว่า ไม่ได้ว่ะมันเอื้อมฝั่งนู้นไม่ถึงเนาะเราต้องขุดไปอีกครับผมนะขุดไปอีกนิดนึงครับผมนิดเดียว นะครับ โอเคนิดเดียวนิดเดียวนะ โยนไปนู่นไปไกลๆเลยก็เว้นทางเดินไว้ด้วยนะเว้นทางเดินไว้ด้วย <coughs> แวบนะครับผม ยาวไปเรื่อยๆผมนะยาวไปโยนดินไปเรื่อยๆครับผม แวบนะครับโอ้โหโยนดินเรื่อยๆแวบนะครับแวบนะครับ โยนดินเรื่อยๆแล้วผมแวบ ไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะผมเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย10 นาทีแล้วโอ้โหทำทางมาเฉยๆนะในคลิปนี้นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ผมเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะผมอยู่กันยาวๆแน่นอนนะผมนะงานนี้นะผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ